สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปชุดวิชาปรัชญาการเมือง 81310 นะครับ เรากำลังอยู่ในหน่วยที่ 8 ชื่อหน่วยว่า แนวคิดทางการปรัชญาการเมืองของฌอง ฌาก รุสโซนะครับ ซึ่ง 2 คลิปที่แล้วเนี่ยเรากล่าวถึงสภาวะธรรมชาตินะครับ ในช่วงแรกและช่วงหลังตามแนวคิดของฌอง ฌาก รุสโซนะครับ ซึ่งทำให้มนุษย์เนี่ยอยู่ในพันธนาการนะครับใน 4 คลิปต่อไปนี้นะครับ เราจะดูว่ามนุษย์เนี่ยจะหลุดพ้นจากพันธนาการเหล่านั้นได้อย่างไรนะครับ ก็เรามาสู่ตอนที่ 8.3 นะครับ ตอนที่ 8.3 เนี่ยก็คือเป็นการเปลี่ยนมนุษย์นะครับ จากพันธนาการนะครับ สู่เสรีภาพนะครับ สังคมการเมืองที่ชอบธรรมเนี่ยเกิดจากข้อ 1 ก็คือมนุษย์ทำสัญญามอบสิทธิอำนาจเนี่ยให้ชุมชน ข้อ 2 ก็คือให้ชุมชนบงการโดยใช้เจตจำนงสากลเราเรียกว่า general will นะครับ การที่มนุษย์เนี่ยทำสัญญาที่จะทำตามเจตจำนงสากลที่มุ่งประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยแทนที่จะทำตามเจตจำนงส่วนบุคคลก็คือ particular will ซึ่งมุ่งต่อประโยชน์ส่วนตัวนะครับ การละทิ้งประโยชน์ส่วนตัวเนี่ยจะทำให้มนุษย์เนี่ยบรรลุคุณธรรมนะครับ การที่ทุกคนเนี่ยมอบทุกอย่างให้ชุมชน ก็คือทุกคนเนี่ยจะกลับมาเสมอภาคกันนะครับ แล้วก็เป็นการเชื่อฟังเจตจำนงสากลคือ general will ก็คือเป็นการเชื่อฟังเหตุผลของตนเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์ที่เชื่อฟังตนเองได้เท่านั้นเนี่ยจึงจะได้เสรีภาพกลับคืนมานะครับ เรามา เรื่องที่ 8.3.1 นะครับ เรื่องสัญญาประชาคมนะครับ ก็มาดู main idea ของเรื่องนี้นะครับ การเกิด ของสังคมการเมืองที่ชอบธรรมเนี่ยก็คือเมื่อมนุษย์เนี่ยทำสัญญาประชาคมนะครับ เพื่อมอบสิทธิอำนาจเนี่ยให้ชุมชนเป็นผู้บงการด้วยเจตจำนงสากลคือ general will นะครับ เจตจำนงสากลเนี่ยทำให้มนุษย์เนี่ยใช้พลังส่วนรวมเนี่ยปกป้องแต่ละคนทำให้ทุกคนได้เสรีภาพกลับคืนมาเหมือนเดิมนะครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหาครับ สภาวะธรรมชาติเนี่ยพัฒนามาถึงขั้นตอนของการเกิดสภาวะสงครามนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อการรักษาชีวิตมนุษย์ ซึ่งมีพลังเหนือแรงต้านของมนุษย์นะครับ ทางรอดก็คือมนุษย์เนี่ยจะต้องรวมพลังกันให้เป็นหนึ่งเดียวนะครับ เพื่อต่อสู้กับอุปสรรค ซึ่งแก้ไขด้วยการทำสัญญาประชาคมครับ ซึ่งจะเป็นการแสวงหารูปแบบของการอยู่ร่วมกันแบบสมาคมนะครับ เป็นการปกป้องแล้วก็คุ้มครองตัวบุคคลแล้วก็ทรัพย์สมบัตินะครับ แม้จะมีการร่วมมือกับคนอื่นทั้งหมดก็ตามเนี่ย แต่ว่ามนุษย์ก็ยังเชื่อฟังตนเองและยังคงมีเสรีภาพก่อนหน้านี้นะครับ ลักษณะเฉพาะของทฤษฎีสัญญาประชาคมตามแนวคิดฌอง ฌาก รุสโซนะครับ ก็คือ การสร้างสังคมการเมืองเนี่ยโดยที่ทุกคนเนี่ยตกลงกันเป็นอำนาจที่แต่ละคนมีให้กลายเป็นอำนาจส่วนรวมนะครับ เป็นการรวมเจตจำนงทั้งหลายเนี่ยให้เป็นหนึ่งเดียวนะครับ การมอบอำนาจให้ส่วนรวมเนี่ยแต่ละคนจะต้องทำตามส่วนรวม แต่ก็ยังต้องเชื่อฟังตนเองนะครับ แม้ว่าบางคนเนี่ยอาจมีเจตจำนงที่แตกต่างจากเจตจำนงส่วนรวมก็ตามนะครับ ทีนี้ก็เปรียบเทียบล็อกกับรุสโซนะครับล็อกเนี่ยจะมองว่าเมื่อแต่ละคนเนี่ยยินยอมที่จะรวมกันเป็นสังคมเนี่ยก็จะมีพันธะที่จะต้องทำตามเสียงส่วนใหญ่นะครับ แนวคิดรุสโซเนี่ยมองว่าเมื่อแต่ละคนเนี่ยยินยอมรวมกันเป็นสังคมเนี่ยก็ต้องทำตามเสียงส่วนใหญ่แต่แต่ละคนเนี่ยก็ยังต้องเชื่อฟังตนเองซึ่งอันนี้เป็นแนวคิดเฉพาะของรุสโซนะครับ รุสโซเนี่ยเสนอทฤษฎีที่ยังให้แต่ละคนเนี่ยยังเชื่อฟังตนเองโดยที่ไม่ได้ขัดแย้งกับการรวมตัวเป็นสังคมการเมืองนะครับทำให้ทฤษฎีสัญญาประชาคมของรุสโซเนี่ยต่างจากโทมัสฮอบส์และก็จอห์นล็อกครับ สังคมการเมืองเนี่ยที่ชอบธรรมเนี่ยทุกคนจะต้องมีเสรีภาพในสภาวะธรรมชาตินะครับซึ่งสอดคล้องกับการที่สภาวะธรรมชาติก่อนที่จะมีการอ้างสิทธิ์เนี่ยในทรัพย์สินซึ่งเป็นยุคทองของมนุษยชาติอันนี้ก็เป็นไปตามคลิปที่ 8.2.1 นะครับเนื่องจากทุกคนเนี่ยมีเสรีภาพมีอิสระจากผู้อื่นแล้วก็แต่ละคนเนี่ยยังเชื่อฟังตนเองครับ กระบวนการเปลี่ยนแปลงจากสภาวะธรรมชาติเนี่ยให้เป็นสังคมการเมืองที่ชอบธรรมเนี่ยก็คือแต่ละคนเนี่ยจะต้องสละสิทธิที่ตนมีเนี่ยให้แก่ชุมชนทั้งหมดนะครับ รุสโซเนี่ยมีความคิดใกล้เคียงกับฮอบในประเด็นต่อไปนี้นะครับก็คือโทมัสฮอบเนี่ยจะมองว่าแต่ละคนเนี่ยมอบสิทธิและอำนาจต่างๆให้กับคนหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งนะครับรุสโซเนี่ยผู้รับมอบสิทธิต่างๆก็คือเป็นชุมชนนะครับ รุสโซเนี่ยคิดต่างจากล็อกก็คือว่าแต่ละคนเนี่ยยังคงไว้ซึ่งสิทธิตามธรรมชาติโดยไม่ได้ให้มอบกับชุมชนแต่จอห์นล็อกเนี่ยจะบอกว่าการที่คงสิทธิในทรัพย์สินเนี่ยซึ่งเป็นสิทธิธรรมชาติไว้เนี่ยเป็นการคงความไม่เสมอภาคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลที่แต่ละคนเนี่ยต้องสละสิทธิ์ให้แก่ชุมชนทั้งหมดอันนี้เป็นไปตามแนวคิดของฌอง ฌาก รุสโซนะครับ ข้อ3นะครับหากยังคงสิทธิบางอย่างไว้เนี่ยผู้ตัดสินส่วนกลางเนี่ยก็ไม่มีอำนาจตัดสินใจกรณีพิพาทที่เกิดจากสิทธิเหล่านี้ซึ่งขัดแย้งกับประโยชน์ส่วนรวมนะครับแต่ละคนเนี่ยเมื่อเป็นผู้ตัดสินบางเรื่องเสียเองเนี่ยไม่ช้าก็จะอ้างตัวเนี่ยเป็นผู้ตัดสินไปทุกเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยผลของสภาวะธรรมชาติเนี่ยก็ยังคงอยู่ต่อไปและการอยู่ร่วมกันเป็นสมาคมก็จะกลายเป็นเผด็จการและไม่มีประสิทธิภาพนะครับ ข้อ4การทำเช่นนี้ก็คือการมอบอำนาจให้ชุมชนไปทั้งหมดเนี่ยทำให้ไม่มีใครได้เปรียบผู้อื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะต้องมอบสิทธิและอำนาจให้แก่ชุมชนไม่ใช่ให้แก่คนใดคนหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะไม่มีใครที่มีสิทธิอำนาจเหนือผู้อื่นหรือกดขี่ผู้อื่นนะครับ ข้อ5ในเมื่อแต่ละคนเนี่ยมอบตัวเองเนี่ยให้กับคนทั้งหมดก็คือไม่ได้มอบตัวตนให้กับใครนะครับสิทธิที่เราสละให้ผู้อื่นเนี่ยคนอื่นเนี่ยก็ต้องมอบสิทธิอย่างเดียวกันเนี่ยให้กับเราด้วยก็เป็นการแลกเปลี่ยน ที่คุณค่าของสิ่งที่เราได้มาเท่ากับคุณค่าของสิ่งที่เราเสียไปแต่เราเนี่ยจะได้พลังอำนาจมากขึ้นจากการปกป้องตัวเรานะครับ ข้อ6เป็นกลไกในการขจัดเรื่องความไม่เสมอภาคในสังคมเนื่องจากมนุษย์เดินผิดทางนะครับการที่ทุกคนต้องยอมสละทุกอย่างเนี่ยก็คือทำให้ได้รับความเสมอภาคเนี่ยกลับคืนมานะครับรุสโซเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับเสรีภาพอย่างเดียวแต่ต้องการนำความเสมอภาคที่สูญเสียไปเนี่ยให้กลับมาคืนสู่มนุษย์อีกด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ย สัญญาประชาคมเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเสรีภาพนะครับ สัญญาประชาคมเนี่ยสร้างสังคมการเมืองที่ชอบธรรมนะครับทำให้มนุษย์เนี่ยทำตามเจตจำนงสากลอาจจะทำให้มนุษย์เนี่ยกลับไปเชื่อฟังตนเองเท่านั้น ซึ่งจะทำให้มนุษย์เนี่ยกลับไปมีเสรีภาพดังเดิมนะครับ ก็เป็นอันจบเรื่องที่ 8.3.1 นะครับ เรื่องสัญญาประชาคมตามแนวคิดของฌอง ฌ้าก รุสโซนะครับ ลองอ่านเอกสารคัดสอนเพิ่มเติมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ